เกษตรจงส่งความรู้
ฉีดคุมฆ่าแต่หญ้าไม่ตาย ทำยังไง คลิปนี้มีคำตอบ
หลังจากหว่านข้าวแล้ว สามารถทำการคุมเลนภายใน หนึ่งถึงสาม วัน อย่าให้เกินกว่านั้น แล้วหลังจากนั้นพอข้าวอายุได้ เจ็ดถึงสิบสาม วัน ก็ให้ทำการคุมฆ่า แล้วทำไมเมื่อฉีดยาคุมฆ่าแล้ว หญ้ายังไม่ตาย มีสาเหตุครับ สวัสดีครับ ทุกๆท่านทำนาหว่านน้ำตมนั้น เราจะต้องไม่ให้มีหญ้าเกิดขึ้นหลังจากที่เราหว่านข้าวแล้ว ตลอดไปจนถึงก่อนการเก็บเกี่ยว ดังนั้นการปฏิบัติดูแลรักษาในระยะนี้ต้องมีขั้นตอนการปฏิบัติดูแลรักษาไปจนตลอด ไม่ว่าจะเป็นการป้องกันกำจัดโรคแมลง แม้กระทั่งการป้องกันและกำจัดหญ้า หลังจากการหว่านข้าวจนขั้นตอนการทำการป้องกันหรือกำจัดหญ้ามีขั้นตอน สองสาม ขั้นตอน แต่ขั้นตอนหนึ่งเป็นระยะขั้นตอนที่สำคัญที่สุด ส่วนมากแล้วมีบางท่านอาจจะมองข้ามขั้นตอนนี้ไป ซึ่งจะทำให้การคุมฆ่าหญ้านั้นไม่ได้ผล ขั้นตอนต่างๆมีดังนี้ ขั้นตอนที่หนึ่งคือการคุมเรน หลังจากเราหว่านข้าวไปแล้ว เราสามารถทำการคุมเลนได้เลย หรืออย่างช้าอย่าให้เกินสามวัน การคุมเลนเป็นการคุมเมล็ดหญ้าหรือเมล็ดวัชพืช ที่ฝังตัวอยู่ในดินไม่ให้งอกเจริญเติบโตขึ้นมาทันหรือแข่งกับต้นข้าวที่เราหว่าน ขั้นตอนที่สอง เป็นขั้นตอนหลังจากเราคุมเลนแล้ว ก็เป็นการคุมฆ่า ก็คือการกำจัดหญ้าในครั้งที่สอง ซึ่งอาจจะมีหญ้าหลงเหลือขึ้นมาหลังจากที่เราทำการคุมเลนแล้ว สังเกตง่ายๆ หลังจากที่เราคุมเลนแล้ว ยังมีหญ้างอกขึ้นมาแข่งกับต้นข้าวเราอยู่ เพราะหญ้าพวกนี้จะมีความสามารถในการแย่งปุ๋ยหรือธาตุอาหารจากดินเก่งกว่าและดีกว่าต้นข้าว เพราะว่าในช่วงหลังจากที่เราหว่านข้าวแล้วประมาณ ยี่สิบ วัน ต้นข้าวจะยังคงใช้ธาตุอาหารที่สะสมในเมล็ดอยู่ รากที่งอกออกมานั้นจะเป็นเพียงแค่การพยุงลำต้นให้ติดกับดินไม่ให้ล้ม การไชชอนหาอาหารในดินของรากในระยะนี้ก็พอมีบ้างแต่เป็นส่วนน้อย ส่วนอาหารที่จะนำไป เพื่อการเจริญเติบโตของลำต้นและใบนั้น ยังคงอาศัยอาหารที่สะสมอยู่ในเมล็ดเป็นส่วนมาก ผิดกับหญ้าซึ่งมีขนาดของเมล็ดที่เล็กกว่าเมล็ดข้าว การสะสมอาหารในเมล็ดก็จะมีน้อยกว่า จึงอาศัยที่รากงอกออกมาหาอาหารทางดินเป็นหลัก แม้ว่าจะงอกหลังเมล็ดข้าว แต่สามารถหาอาหารในดินได้ดีกว่า จึงเจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็วทันกับต้นข้าวที่งอกมาก่อนแล้ว ดังนั้นในช่วงนี้เราจึงจำเป็นต้องมีการคุมฆ่า จึงเป็นขั้นตอนที่สำคัญต่อการเจริญเติบโตของข้าว ถ้าเราไม่ทำการคุมฆ่าในระยะนี้ ถือว่าเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดมากๆ เป็นสาเหตุที่ทำให้หญ้ามีมากแข่งกับต้นข้าวที่เราหว่านไปอยู่ในช่วงการเจริญเติบโตข้าว เริ่มตั้งท้องจนถึงก่อนการเก็บเกี่ยว เป็นสาเหตุที่ทำให้เราได้ผลผลิตไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย ผลผลิตลดน้อยถอยลง เห็นได้ชัดเจนถ้าเราเปรียบเทียบระหว่างนาที่ไม่มีหญ้าในช่วงระยะข้าวตั้งท้องจนถึงก่อนเก็บเกี่ยว กับนาที่มีหญ้าในระยะตั้งท้องจนถึงจนถึงก่อนการเก็บเกี่ยว ในระยะนี้เป็นระยะสำคัญอยู่ในช่วงของระยะข้าวตั้งท้อง หญ้าก็เจริญเติบโตได้เต็มที่ การทำการกำจัดหญ้าในช่วงนี้จะมีผลกระทบต่อการเจริญเติบโตหรือต่อการออกรวงของข้าว เมื่อได้รับสารเคมีเข้าไป ต้นข้าวจะมีการชะงักการพัฒนาหรือการเจริญเติบโตเพื่อสร้างผลผลิต ดังนั้นมันจึงไม่เป็นธรรมชาติ จึงเป็นสาเหตุทำให้ผลผลิตของข้าวเราลดลงเห็นได้อย่างชัดเจน แล้วจะทำยังไงให้การคุมฆ่าหญ้าในระยะที่สองนี้ได้ผลดีที่สุด เพื่อไม่ให้มีหญ้าระยะข้าวตั้งท้องจนถึงก่อนการเก็บเกี่ยว บางท่านอาจจะเถียงอยู่ในใจว่าก็ทำอยู่แล้วในระยะนี้ หรือหลังจากหว่านข้าวทำทั้งคุมเลน คุมฆ่า แล้วก็ทำการเก็บอยู่ในช่วงระยะข้าวตั้งท้องจนถึงการเก็บเกี่ยวได้ แต่รู้ไหมครับว่าในช่วงระยะที่สองคือระยะการคุมฆ่านั้นเป็นระยะที่สำคัญที่สุด เกษตรกรมือใหม่อยากจะแนะนำให้ทำให้ถูกต้อง สำหรับท่านที่เป็นมือเซียนอยู่แล้ว ก็อยากจะฝากเป็นข้อคิด หรือย้ำเตือน เป็นข้อสังเกตว่าที่เราทำอยู่ครบถ้วน สมบูรณ์ถูกต้องหรือไม่ เทคนิค การคุมฆ่าหญ้าให้ได้ผลดีที่สุด มีไม่กี่ขั้นตอน แต่ต้องทำให้ถูกต้องครบถ้วน ตามระยะเวลา เทคนิคที่หนึ่ง หลังจากเราหว่านข้าวและทำการคุมเลนแล้ว ในช่วงข้าวอายุ เจ็ด ถึง สิบสอง วัน ให้ทำการคุมฆ่าหญ้า อีกครั้งหนึ่ง ไม่ควรข้ามขั้นตอนนี้ แต่มีบางท่าน ครับที่ทำมาแล้วที่ไม่ได้ผลเพราะว่า มองข้ามขั้นตอนที่สองนี้ไป เทคนิคที่สอง หลังจากฉีดยาคุมฆ่าหญ้าแล้ว ภายใน สาม วันหรือในช่วงระยะอายุข้าวไม่เกิน สิบสอง วัน ให้เอาน้ำเข้านาให้ได้ และ ให้ รักษาระดับน้ำอยู่ในระยะคอกระจายของต้นข้าว หรือถ้าเป็นไปได้ก็ให้ เอาน้ำเข้าจนท่วมมิดยอดต้นข้าวเลย ไม่ต้องกลัวข้าวจะตาย เพราะข้าวมีความสามารถ ทนต่อน้ำท่วมขัง นานถึง เจ็ดถึงสิบ วัน ถ้าเราคุมหรือรักษาระดับน้ำอยู่ได้ หลังจากนั้นก็ปล่อยให้น้ำแห้งเป็นปกติโดยธรรมชาติ เพราะการขังน้ำในระยะนี้เราอาศัยน้ำเป็นตัวกระตุ้นหรือเป็นตัวละลาย ช่วยให้ยาคุมฆ่าที่เราฉีดไปนั้น มีฤทธิ์ต่อการทำลายยอดหญ้า ให้ได้มากที่สุด ทริปสำคัญในระยะนี้ ถ้าพื้นที่นาเก็บน้ำไม่อยู่ เป็นพื้นที่ดินทราย น้ำแห้งเร็ว เราต้อง ใช้ความพยายาม รักษาระดับน้ำ อย่าให้แห้งก่อน สาม วัน ถ้าเราเอาน้ำเข้าแล้ว ภายในระยะ หนึ่งถึงสอง วัน น้ำแห้ง เราต้องเติมน้ำ ให้อยู่ในระยะ คอกระจาย หรือท่วมยอดข้าวอยู่เสมอ ให้ได้สัก สามถึงห้า วัน เพราะถ้าเราปล่อยหลังจากเอาน้ำเข้าแล้ว แค่ หนึ่งถึงสอง วัน น้ำแห้ง เราไม่เอาน้ำเข้าเพิ่มเติม นั่นก็เป็นการกระตุ้น ให้เมล็ดหญ้างอก หรือหญ้าฟื้นคืนชีพได้อย่างรวดเร็ว เพราะเท่าที่ทำกันมาหรือประสบการณ์จากผมเคยทำนา เอาน้ำเข้าแล้ว นาเก็บน้ำไม่อยู่ น้ำแห้งภายใน หนึ่งถึงสอง วัน แต่ไม่ได้เอาน้ำเข้า พอหลังจากนั้น ประมาณ เจ็ด วัน ก็จะกลับมาเห็นว่าต้นหญ้าขึ้นเขียวแข่งกับต้นข้าว ถ้าเราไม่สังเกตจริงๆแล้ว เราจะมองไม่รู้ว่าต้นข้าวหรือหญ้าภาคภูมิใจว่า ข้าวเราฟื้นได้ข้าวเต็มที่ เขียวเต็มพื้นที่นาไม่มีช่องว่างเลย เป็นการเข้าใจที่ผิด หญ้าจะมีมากกว่าข้าว ถ้าเราปล่อยให้น้ำแห้งก่อน หนึ่งถึงสอง วัน ซึ่งตรงนี้แหละครับ เป็นช่วงที่สำคัญที่สุด เราไปเก็บในช่วงที่ข้าวกำลังตั้งท้อง มันส่งผลกระทบไปถึงต้นข้าว ที่กำลังตั้งท้อง เป็นระยะที่สำคัญ ข้าวจะต้องสะสมอาหาร ในใบให้มากที่สุด เพื่อการพัฒนาการเจริญเติบโตไปสู่การสร้างเมล็ด สร้างน้ำนม ทำให้ข้าวเราได้ เมล็ดดีเต็มสมบูรณ์เต็มที่มีน้ำหนัก ถึงจะเรียกว่าเป็นการคุมฆ่าหญ้า ที่ได้ผลดี ก็อยากจะย้ำ เตือนกับทุกท่านว่าคุมฆ่าหญ้าในระยะที่สอง เป็นระยะที่สำคัญที่สุด คิดว่า เกร็ดเล็กๆน้อยๆตรงนี้น่าจะเป็นประโยชน์ ไม่ว่าจะเป็นมือใหม่หรือมือเซียนนะครับ ก็อยากจะให้ท่านทำให้ครบถ้วนถูกต้อง สมบูรณ์ในขบวนการ คุมฆ่าหญ้าให้ดีที่สุด สุดท้ายก็อย่าลืมนะครับ ช่วยประชาสัมพันธ์ช่องเกษตรจงส่งความรู้ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการค้นหาเกร็ดความรู้ใหม่ๆ มาบอกเล่าให้ท่านได้รู้ อย่างน้อยก็ได้เป็นข้อคิดนำไปปรับใช้ให้เกิดประโยชน์ได้อย่างสูงสุดได้ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีปลอดจากหญ้า ขึ้นมาแข่งกับข้าวในระยะข้าวตั้งท้องจน จนถึงระยะก่อนการเก็บเกี่ยว โชคดีกันทุกคน ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ